เอางบไปลง ซี พี ยู ก่อนเอ้ย แล้วแรมมี ดี ดี อาร์ สี่ กับ ดี ดี อาร์ ห้า แล้วเมนบอร์ดตัวไหนจะใส่ ดี ดี อาร์ ห้า ดี ดี อาร์ สี่ โอ้โหปวดหัวเลย ฟุบตุงตุงตุงเออ เออนี่ครับวาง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 ตรงนี้นะประมาณร้อยกว่าเฟรมนะครับร้อยสี่สิบร้อยหกสิบเฟรมเลยทีเดียวขับเข้าเมืองประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเฟรมเฮ้ย เอ้ย มาไงวะเนี่ยนี่ครับ ทู เค ก็ ประมาณเก้าสิบเฟรมนะครับก็ลื่นหัวแตกครับเล่น ทู เค ก็ได้ครับกับ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง จิก โอ้ภาพโคตรสวยสวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับวันนี้ adpok ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อคอมพิวเตอร์นะครับแต่งบน้อยไม่รู้จะเลือกคอมที่แบบเน้นการ์ดจอหรือว่า ซี พี ยู ดีนะครับวันนี้ adpok ก็จะพามาไขข้อสงสัยกันถ้าเป็น adpok นะครับ adpok ก็ถ้าเน้นเล่นเกมนะครับ adpok จะมองที่การ์ดจอก่อนนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนด้วยนะครับเดี๋ยว adpok จะมาบอกแนวทางกันก่อนแล้วกันแล้วเพื่อนๆก็เอาไปตัดสินใจกันดูนะครับทำไม adpok ถึงเลือกการ์ดจอก่อนเพราะว่าการ์ดจอเนี่ยมันเป็นตัวประมวลผลหลักเลยนะผมในการเล่นเกมเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใส่การ์ดจอเล่นเกมใช่ไหมครับหรือว่าใส่การ์ดจอตัวธรรมดาเนี่ยเวลาเราเล่นเกมเราก็อาจจะปรับกราฟิก low หรือว่าบางทีปรับ low แล้วมันยังกระตุกเลยนะครับเพราะว่าการ์ดจอมันประมวลผลไม่ไหวนะครับมันก็เลยทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันไม่ลื่นไหล frame rate ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมใช่ไหมครับอย่างสมมติว่าเรามีงบที่ สองหมื่น ใช่ไหมครับเราก็กันงบไปเลยเฮ้ย สองหมื่น เนี่ยเดี๋ยวเราดูก่อนว่า ซี พี ยู ตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็นตัวไหนนะครับเมนบอร์ดเริ่มต้นเป็นตัวไหนแรมเท่าไหร่ดีความจุเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอต่อการเอาไปลงเกมนะครับ power supply แบบไหนดีนะครับก็คือจับเป็นตัวเริ่มต้นก่อนนะแล้วก็เอางบที่เหลือเนี่ยไปลงในส่วนของการ์ดจอเอาเท่าที่มันแรงที่สุดในงบที่เรามีนะครับทำไม adpok ถึงบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราเอางบ สองหมื่น เนี่ย หกพัน บาทเอาไปยัด ไอ ห้า เลย ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยไอ้งบที่เหลือเนี่ยนะครับเราก็จะมีงบในการซื้อการ์ดจอที่แบบน้อยมากๆเลยอาจจะเหลือแค่ประมาณ ห้าหกพัน ใช่ไหมครับแต่กลับกันเราเลือกซื้อ ซี พี ยู ที่มันแบบเพียงพอต่อการเล่นเกมอย่างปัจจุบันเนี่ย ซี พี ยู ที่เพียงพอต่อการเล่นเกมนะครับมี core และสี่ core แปด thread adpok มองว่าเพียงพอนะครับจากการทดสอบในหลายๆเกมเนี่ย ซี พี ยู ที่มีสี่ core แปด thread นะครับการเล่นเกม ซี พี ยู มันยังไม่ run ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเวลา ซี พี ยู มันประมวลผลเกมใช่ไหมครับพอมันไม่ run หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวข้อมูลในเกมเนี่ยมันส่งให้ ซี พี ยู มันประมวลผลทันพอ ซี พี ยู มันประมวลผลทันใช่ไหมครับมันก็ส่งข้อมูลให้การ์ดจอทั้งหมดเอาไปประมวลผลเพราะฉะนั้นข้อมูลของเกมทั้งหมดมันก็จะส่งให้การ์ดจอประมวลผลได้อย่างเต็มที่เลยแต่ถ้า ซี พี ยู มันประมวลผลไม่ไหวมันจะ run หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันถึง run หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเพราะว่าปริมาณข้อมูลของเกมเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับมันส่งให้ ซี พี ยู วุ้มทีเดียวแล้ว ซี พี ยู เนี่ยมันมีแค่สี่ core แปด thread นะครับพอ งานมันเยอะมากมายมหาศาลปุ๊บมันก็ดีดไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับงานแบบล้นมือเลยทีเนี้ยพอ ซี พี ยู มัน run ไม่ไหวมัน run หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวข้อมูลของเกมที่ส่งไปให้การ์ดจอมันก็ขาดช่วงขาดช่วงบางทีก็มาไม่ครบบ้างบางทีก็ขาดขาดเกินๆบ้างทำให้การ์ดจอเนี่ยมันประมวลผลได้ไม่เต็มที่การ์ดจอมันก็เลยอาจจะ run ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเล่นเกม frame rate อาจจะไม่พุ่งแล้วก็ frame rate อาจจะ drop frame rate กระชากทั้งนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเพราะว่า ซี พี ยู อย่างเดียวเลยนะมันอาจจะเป็นเพราะว่าแรมไม่พอด้วยมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเกมมัน มีข้อมูลมาแค่นั้นนะครับทั้งนี้มันก็มีหลากหลายองค์ประกอบอยู่แต่ในที่ในคลิปนี้แอปจะพูดถึงในเรื่องของ ซี พี ยู กับการ์ดจอจบไปนะครับก็คือถ้าเรามีงบจำกัดจริงๆเราเลือกซื้อ ซี พี ยู ที่เพียงพอต่อเกมที่เราเล่นเกมนั้นๆนะครับแล้วทีเนี้ยเอางบที่เหลือไปลงในส่วนของการ์ดจอนะผมเมนบอร์ดก็เอาเป็นตัวเมนบอร์ดเริ่มต้นก็ได้ที่มันรองรับกับ ซี พี ยู ที่เราใส่เพราะว่าถ้าเราเอางบเนี่ยไปลงในส่วนของเมนบอร์ด gaming เมนบอร์ด gaming ก็ราคา สามพัน up อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราเอางบไปลงในส่วนของเมนบอร์ดใช่ไหมจากที่เราจะได้การ์ดจอพวก อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เราก็อาจจะได้แค่ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ อ่าใช่ไหมครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องเลือกเมนบอร์ดในระดับเริ่มต้นก่อนสักพันสองพันเราจะได้มีงบที่เหลือไปอัดในส่วนของการ์ดจอนะครับแล้วก็แรมนะครับทุกวันนี้ adpok แนะนำเลยนะครับขอเป็นแรมสิบหกกิกเถอะนะครับเพราะว่าเกมทุกวันเนี่ยมันต้องการข้อมูลไว้ในแรมค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าถ้าแรมเราน้อยเนี่ยบางทีปริมาณข้อมูลมาเยอะมากแล้วแรมเราแปดกิกมันก็เหมือนแบบข้อมูลของเกมอ่ะส่งมาให้แรมแบบขาดๆเกินๆแล้วทีเนี้ยแรมก็ส่งข้อมูลให้ ซี พี ยู แบบขาดๆเกินๆแล้ว ซี พี ยู ก็ส่งข้อมูลให้การ์ดจอประมวลผลแบบขาดๆเกินๆทีเนี้ยมันก็ส่งผลให้เฟรมกระตุกเฟรมกระชากเฟรมไม่พุ่งนะครับก็นำเป็นแรมสิบหกกิกเลยนะครับแต่ถามว่าระหว่างยัดแรมสิบหกกับอัพรุ่นการ์ดจออะไรจำเป็นกัน ยัดรุ่นการ์ดจอจะเป็นกว่านะผมจริงๆแรมแปดกิกก็พอได้อยู่แต่อย่าเอาแรมสี่เลยนะครับ <laughs> ไม่แนะนำนะครับให้ไปยืมตังค์เพื่อนเถอะเอาแรมสักแปดกิกเป็นอย่างต่ำนะครับทีนี้ต่อมาในส่วนของ SSD นะครับแนะนำสักสองร้อยสี่สิบกิกคือขั้นต่ำอย่าไปเอาเลยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับลง Windows ก็แทบจะเต็มแล้วนะครับสักสองร้อยสี่สิบกิกเป็นอย่างต่ำแต่ถ้าใครเล่นหลายเกมแล้วก็เกมที่เล่นเนี่ยมันใช้ความจุเยอะก็แนะนำเป็นห้าร้อยกิกไปเลยต่อมาครับผม power supply ก็ถ้าการ์ดจอเรามันไม่ได้กินไฟเยอะมากก็ power supply ราคา แปดถึงเก้าร้อย ยี่ห้อไว้วางใจได้ก็พอหรือว่าถ้าใครมีงบหน่อยเอ้ยใส่ใจในเรื่องของการประหยัดไฟใส่ใจในเรื่องของคุณภาพการจ่ายไฟก็เอา power supply ราคาพัน up ก็ได้เช่นกันผมส่วนเคสถ้าใครแบบไม่ได้แบบเน้นสวยงามเน้นประสิทธิภาพเน้นเอางบที่เหลือไปลงการ์ดจอเลยนะครับก็เอาเคสธรรมดาก็ได้ ห้าหกร้อย บาทนะครับทีนี้เราก็จะเหลืองบในการอัพการ์ดจอได้เกือบพันเลยนะครับทีเนี้ยพอเราหักลบแล้วนะผม ซี พี ยู ตัวสี่ core แปด thread เมนบอร์ดตัวเริ่มต้นแรมสักสิบหกกิกแล้วกัน SSD สักสองร้อยสี่สิบกิก power supply ตัวกลางๆเคสธรรมดาอ่ะทีดูสิงบเราเหลือเท่าไหร่งบเราเหลือ แปดเก้าพัน แล้วก็ดูการ์ดจอในงบ แปดเก้าพัน เนี่ยมีตัวไหนบ้างตัวไหนเหมาะกับเกมที่เราจะเล่นแล้วก็ไปเปรียบเทียบดูนะครับผมอย่างเช่นเกม Warzone เราก็ไปไล่ดูซิว่าการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย การ์ดจอ Intel Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยเปรียบเทียบกันสามการ์ดจอเนี่ยการ์ดจอไหนได้ frame rate สูงสุดอ่ะเราก็ไปเลือกตัวนั้นแค่นี้นะครับก็สรุปเลยนะครับ ตามสไตล์ adpok นะ ถ้างบเราน้อยจริงๆ ก็แนะนำให้เอางบที่เหลือเนี่ยไปเน้นการ์ดจอก่อน ซี พี ยู ซี พี ยู เมนบอร์ด แรม power supply เคสเอาตัวเริ่มต้นก็พอ เอางบที่เหลือไปยัดการ์ดจอ มันจะมีประสิทธิภาพต่อการปั่น frame rate ได้สูงกว่านะครับ แต่ถ้าใครเน้นเล่นเกมด้วยทำงานด้วยประมวลผลหลายอย่างด้วยก็อาจจะเอาการ์ดจอระดับกลางๆ ซี พี ยู ระดับกลางๆก็ได้นะผมมันก็จะไปได้ทั้ง สอง ทางเลย แต่ไม่ได้หมายความว่า ซี พี ยู ที่มีสี่ core แปด thread มันจะทำงานไม่ได้เลยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับงานด้วยว่าเราทำงานแบบไหน เอางานทั่วไปงานทำงานเอกสารไลฟ์สดนิดๆหน่อยๆอ่านหน้าจอนิดหน่อย จริงๆ เราใช้การ์ดจอ encode แทนได้ หรือว่างานตัดต่อวิดีโอถามว่า ซี พี ยู ที่มีสี่ core แปด thread มันทำได้ไหมมันทำได้นะครับ แต่บางทีมันอาจจะ render ช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าการ์ดจอเราแรงอยู่แล้วมันมันสามารถใช้การ์ดจอในการช่วยประมวลผลได้นะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจอยากสั่งประกอบคอมอยากจัดสเปคคอมหรือว่าเลือกไม่ถูกเอ้ยจะเลือก ซี พี ยู ยังไงการ์ดจอยังไงก็ทักมาปรึกษาสอบถาม adpok ได้เลยนะครับ adpok ก็รับจัดสเปคคอมรับประกอบคอมแล้วก็มีโน้ตบุ๊กจำหน่ายด้วยนะครับลง Windows ลงเกมพร้อมใช้ ผมช่องทางการชำระเงินก็มีหลากหลายนะครับผมรับบัตรเครดิตรับดิช็อปรับ Shopee SPayLater นะครับสะดวกช่องทางไหนสามารถทักมาได้เลยนะครับลง Windows ลงเกมพร้อมใช้จะส่งฟรีทั่วไทยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะผมจะลองเอาเครื่องนี้ผมก็คือ ตามที่คลิปผมบอกเลยก็คือเอางบไปลง ซี พี ยู ก่อนเอ้ย เอางบไปลงการ์ดจอก่อนแล้วที่เหลือเอาตัว basic นะครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันมันจะเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า แต่บางคนอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปนะสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับผมว่าเออแต่ละคนเนี่ยจัดสเปคแบบไหนกันนะครับผมมาแลกเปลี่ยนกันแต่สไตล์ป๊อกเนี่ยถ้ามีงบน้อยจริงๆ ถ้าจะเล่นเกมแนะนำเอางบที่เหลือไปยัดการ์ดจอก่อน แต่ไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณจะเลือก ซี พี ยู ที่มีสอง core สี่ thread เลือกแรมแค่ แปด ใส่ฮาร์ดดิสก์นะผมบอกเลยว่าหน่วงทั้งเครื่องนะครับทั้งนี้มันต้อง ไปควบคู่กัน balance กันนะครับผมไม่ใช่หนักไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับถามว่าการจัดสเปคคอมมันยากไหมจะบอกว่ายากก็ยากจะบอกว่าง่ายก็ง่ายนะครับมันมันต้องศึกษาดีๆนะครับเพราะว่าแต่จริงถ้าเป็นมือใหม่คือบอกเลยว่ายากนะครับอย่างเช่นอังงบ สองหมื่น เนี่ย ไอ ห้า เอาสิ ไอ ห้า แม่งมี สิบสาม gen เอา gen ไหนดีทีเนี้ยใช่ไหมครับเออแล้วทีเนี้ยไอ gen สิบสามแม่งจะเลือกเมนบอร์ดแบบไหนดีนะครับแล้วแรมมี ดี ดี อาร์ สี่ กับ ดี ดี อาร์ ห้า แล้วเมนบอร์ดตัวไหนจะใส่ ดี ดี อาร์ ห้า ดี ดี อาร์ สี่ โอ้โหปวดหัวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ป๊อกจะลองมาทดสอบกันให้ดูนะผมกับคอมเครื่องนี้งบประมาณอยู่ในช่วง สองถึงสามหมื่น นะครับในส่วนของรายละเอียดแล้วก็ราคาจะอยู่ใต้คลิปนะส่วนการ์ดจอ Intel Intel Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ ผมก็ทำรีวิวแยกไปแล้วถ้าใครสนใจการ์ดจอสายทำงานสายเล่นเกม ความแรงเนี่ยสูสีดูดีกับตัว อาร์ จี เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เลยแต่ในราคาที่ถูกกว่าก็สามารถไปดูในคลิปกันได้เลยนะครับเอาล่ะเราไปดูผลการทดสอบเครื่องนี้กันครับ เอาละครับแล้วก็มาทดสอบเกมยอดนิยมเกมแรกเลยนะผมกับเกม Call of Duty Warzone เน้นปั่น frame rate เลยนะครับกราฟิกปรับเป็น Extreme ปรับสุดเลยครับนี่ Extreme แล้วก็ Upscale ดี แอล เอส เอส นะครับฟีเจอร์เด่นของ NVIDIA นะแล้วก็ ความชัดปรับเป็นระดับ Quality เลย ปรับความละเอียดหน้าจอที่ Full เอช ดี frame rate ครับ ร้อยเฟรม แรมเครื่องกินไปประมาณสิบสองกิกครับ ซี พี ยู ใช้งานประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ส่งข้อมูลให้การ์ดจอประมวลผลได้อย่างเต็มที่เลยนี่ครับ มองข้างนอกครับ เป็นร้อยเฟรมครับผม เล่นได้สบายครับ การ์ดจอรันเต็มที่ ฟุบนี่ทุกคนผมได้ปืนระเบิดไว้ด้วยขอจัดซะหน่อย ผมเห็นคนใช้มัน ไอ้ปืนนี้มันโคตรขี้โกงเลยอะ ยิงทีแบบระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะ นี่ครับฉากระเบิด ทำได้สบายครับใช้กับหน้าจอ เฮิร์ตสูงสูง ชิวๆเลย นี่ บอกเลยว่าเล่นได้ลื่นหัวแตกนะครับ แต่ถ้าเราแบบไม่ได้เน้นการ์ดจอไงแล้วเราเอางบไปลง ไอ ห้า อย่างเงี้ยแล้วการ์ดจอที่เราได้แค่สามศูนย์ ห้าศูนย์หรือว่าเป็นพวก การ์ดจอรุ่นอื่นๆที่ไม่ได้แรงเทียบเท่า ตัวสามศูนย์หกศูนย์ สิบสองกิกเนี่ย เออแน่นอนว่าตัว ไอ สาม น่าจะคู่กับสามศูนย์หกศูนย์ สิบสองกิกแรงกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการ์ดจอมันแรงกว่า อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอยิงหมดแม็กซ์สัก โหยิงโคตรมัน ดูควันดูควันออกกระบอกปืน ยิงคู่ยิงคู่ โอเคทุกคนประมาณนี้ครับมาต่อเกม hogwarts กันเลยนะครับปรับ Ultra ครับแล้วก็ปรับ ดี แอล เอส เอส ในระดับ Quality เหมือนเดิมครับผม มาครับ นี่หกสิบเฟรมเจ็ดสิบเฟรมนะครับ เล่นลื่นไหลอย่างแน่นอน นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปที่ Battle Arena กันครับ มาตรงนี้มีคนไม่ต้องไปแล้วตรงนี้แหละ อะไรอะไรกิ้งมาเนี่ย เปียง ไปครับเดี๋ยวเราจะจัดคอมโบ โอ้คนเยอะด้วย ฟูบตุ้มตุ้มตุ้มเออ เออนี่ครับวนนักวนนักวนนักปัง ปัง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  ปัง ไหนไหนไหน อันเตะไอ้นี่แหละ อืมอืม นี่แน่ระเบิดไปกิน ระเบิดไปกิน เออกระเด็นตกไปเลย ลบ นี่ เออเออเน้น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  ในอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว ลบลบ ฟู นี่แน่ นี่แน่แล้วก็จัดคอมโบเดี๋ยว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  เอาอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง เออเออเออนี่สาม skill เดือดเดือด ตายเลยครับเป็นไง จังหวะศาสตร์สกง skill ครับโอ้ยยายา เก็บยาไว้เข้า Battle Arena นะครับ นี่ เล่นได้สบายครับ Hogwarts ซี พี ยู กินไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเล่นได้สบาย นี่ครับชมมงชมเมือง เล่นได้ลื่นหัวแตกครับภาพสวยสั่น skill อย่างมันๆเลยครับ โอเคประมาณนี้ครับผมกับเกม Hogwarts มาต่อเกมยอดมยมเฮ้ยยอดนิยมกันเลยนะครับกับเกม จี ที วี FiveM โอ้วันนี้วันเสาร์นะครับ คนก็เยอะเลยตรงนี้นะประมาณร้อยกว่าเฟรมนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบเฟรมเลยทีเดียวนะคน เยอะนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้มันเป็นทะเลทรายเลยตรงโล่งไม่ได้มีเมืองอะไรเลย frame rate มันก็จะสูงๆนะครับ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเฟรมหนึ่งร้อยสามสิบเฟรม ซี พี ยู ครับใช้งานประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เพียงพอนะครับ ซี พี ยู ไม่ได้โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยการ์ดจอก็ run เต็มที่ครับ เก้าสิบเก้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำได้ค่อนข้างดี เล่นลื่นไหลนะครับแต่ถ้าใครเจออาการแบบเล่น FiveM แล้วการ์ดจอมัน มันชอบลดการทำงานเหลือสัก แปดสิบ บ้างละเจ็ดสิบ บ้างละแนะนำให้ไปเปิด VSync นะเพื่อบังคับการ์ดจอให้มันทำงานแบบนิ่งๆหรือไม่ก็เปิด เอ็ม เอส เอ เอ ก็ได้นะครับการ์ดจอมันจะได้ไม่ทำงานหนักได้ทั้งคู่นะครับผมได้ทั้งสองแบบเลย ดูดิเล่นลื่นมากครับ แต่ถ้าขับไปขายของมันก็น่าจะใช้เวลานานเลยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเอาใจครับผมคลิปยาวๆไปไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวผมก็ทำ time stamp ให้อยู่แล้วนะครับก็กดกอดูตามที่ตัวเองอยากดูได้เลยแต่ถ้าใครอยากให้การ์ดจอทำงานเต็มที่นะนี่ครับกดเปิด เอ็ม เอส เอ เลยสัก เอ็กซ์ สอง ก็ได้ค่อยๆค่อยปรับ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ ก็ว่ากันไป แต่การ์ดจอต้องแรงนะเพราะมันดึงเฟรมค่อนข้างเยอะแต่สิ่งที่ได้มาก็คือภาพจะสวยละมุนขึ้นเยอะเลยครับทุกคนแต่ถ้าใครไม่อยากให้การ์ดจอมันทำงานหนักก็ไปเปิด VSync ล็อก frame rate ให้สัมพันธ์กับเฮิร์ตการ์ดจอนี่โอ้ตรงนี้ดีเลยคนเยอะดีนะครับผมว่าเดี๋ยวมันจะนานไปนะครับเดี๋ยวผมขอฟาร์มสักแป๊บแล้วเราจะ มาเจอกันอีกทีตอนขับรถเข้าเมืองแล้วกันนะครับว่า frame rate จะเหลือเท่าไหร่แล้วก็แวะไปที่กาลาดส้มด้วยมาต่อตอนเข้าเมืองนะครับตอนนี้ป๊อกก็ยังปรับ เอ็กซ์ สอง อยู่นะครับ เอ็ม เอส เอ เอ ไปเดี๋ยวมาลอง test ดูครับ ขับเข้าเมืองประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเฟรม frame rate สูงๆเลยนะครับบางฉากก็มี หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเฟรม frame rate เป็นร้อยเลยครับผม นี่ ใครสายเฟรมปั่นปั่น frame rate นะครับ โอ้โอ้ เฮือ ดีนะรถใส่กันชนมา หาที่ขายกัน นะครับหืมโอ้ยรถยังแข็งไฟหน้าไม่เป็นไรด้วย เดี๋ยวผมว่าจะเอารถไปแต่งนะเน้นแบบซิ่งๆหน่อย ให้ top speed สูงๆจะได้ขับ นอกเมืองได้เร็วๆโอ้ โอ้โหตำรวจชนรถเสียศูนย์เลย เลี้ยวยากเลย นี่ครับนอกเมือง เล่นได้สบายหายห่วง เฮ้ นั่นแหละที่ขาย โอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเออ สู้เขาหน่อยลูก ขายของขายของ ลองรถก่อนเดี๋ยวรถหาย ก่อนหน้านี้รถหายนี่งงเลย ห้าพันสี่เฮ้ยสาววะนี่ ร้านร้านอะไรอ่ะไหนล่ะคนขายหายไปไหนอ่าได้รอบละสองพันนะโอเคอยู่โอเคอยู่ ไปเดี๋ยวเราที่กระดาษส้มกันสักหน่อย อืม โอ้ frame rate นี้เป็นร้อยตลอดเลยนะครับ อย่างแรงอะนะครับในเมืองตอนกลางคืน สบายครับแต่ถ้าอยู่ที่กระดาษส้มผมว่าน่าจะต่ำกว่าร้อยเฟรมนะเดี๋ยวมาดูกันก็ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ คนณเวลานั้นๆด้วยนะครับ นี่ครับกระดาษส้มเหลือมาหนึ่งร้อยเฟรมต้นๆครับ คนยังน้อยอยู่นะถ้าคนเยอะก็น่าจะต่ำกว่าร้อยเฟรมนะครับ อ้าว ต่างคนต่างหลบกัน อ่ะโอเคครับประมาณนี้เลย FiveM มาต่อเกม พับจี กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าปรับ Ultra DirectX สิบสอง นะครับ Full เอช ดี Ultra ครับ DirectX สิบสอง นี่ครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันทำไมล็อกไว้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมวะไม่เข้าใจ ใช่ไหมมันล็อกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม เฮ้ย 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 มาไงวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนได้เปิด VSync ไหมไหม frame rate ก็ปลดนะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่า DirectX วะ อ้าว DirectX ก็ไม่เกี่ยวแล้วทำไมมันได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม นะตัวนี้ พับจี มันล็อก frame rate แล้วเหรอหรือยังไง นะ DirectX สิบเอ็ด ก็ยังหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมนะครับ งงไหมทุกคน อ่ะถ้าใครรู้ช่วยบอกแอปปังหน่อยแล้วกันนะครับว่าทำไมมันทำไมได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม เดี๋ยวลองปรับเป็น ทู เค หน่อยแล้วกันอ่ะ มันจะได้ frame rate ไม่ตันนะเดี๋ยวดู ทู เค ได้ประมาณกี่เฟรม อ่ะ เนี่ยครับ ทู เค ก็ ประมาณ เก้าสิบ เฟรมนะครับก็ลื่นหัวแตกครับเล่น ทู เค ก็ได้ครับกับ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง จิก ก็ ซี พี ยู ไอ สาม Gen สิบสาม นะครับใช้งานแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับกับเกม พับจี โอ้ภาพโคตรสวย ภาพสวยคมกริบครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับกับเกมครับ พับจี มาต่อเกม Forza เลยผมเกมแนวแข่งรถเนาะปรับ Full เอช ดี กราฟิกปรับ Ultra ครับ กับเกม Forza นะครับ frame rate ก็ แปดสิบเก้าสิบ เฟรม ถือว่าลื่นหัวแตกครับ การ์ดจอ run เต็มที่ ซี พี ยู ส่งงานให้การ์ดจอได้เต็มคาราเบลเลย นะ ก็บอกเลยว่าเล่นได้แทบทุกเกมครับผมปรับสุดยืนพื้นด้วย ซี พี ยู ที่มี สี่ core แปด thread นะครับ แต่ถ้าเป็น สี่ core แปด thread รุ่นเก่าๆ frame rate มันจะไม่ได้แบบสูงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Intel เลยผม สี่ core แปด thread ถามว่า Ryzen สี่ core แปด thread เท่ากันปั่นเฟรมได้เท่านี้ไหมไม่เท่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ Intel ยังทำ frame rate ได้สูงกว่า ซี พี ยู Ryzen ที่มี สี่ core แปด thread นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะ อันนี้เมนบอร์ดใส่เป็นตัว เอส หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ด้วยนะครับ แต่เวลาจะซื้อต้องดูดีๆนะ ถ้าไม่ได้มีสติกเกอร์แบบเนี้ย มันต้องอัปเดต BIOS นะครับอ่าแต่ถ้าใครไปดูหน้าร้านก็ดูสติกเกอร์ Gen สาม ก็คือซื้อ ซี พี ยู Gen สาม มาใส่ได้เลยนะประมาณนี้ แต่ถ้าใครเฮ้ยแม่งเลือกยากจังวะอะไรเงี้ยก็สามารถสั่งแอดประกอบได้นะ ผมลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้เลย อยากได้เกมอะไรบอกได้นะครับ มีบริการซื้อเกมให้ด้วย แต่ลูกค้าก็ต้องจ่ายเงินค่าเกมด้วยนะครับแอดป๊อกซื้อให้เฉยๆนะ ฮะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปนะครับ เฉลี่ยผมว่าน่าจะได้สักประมาณ เก้าสิบ เฟรม up เลยผมกับเกม Forza ห้า นี่ครับ เก้าสิบห้า เฟรม ปรับ Ultra ผม อันนี้ Extreme เห็นไหม สบายครับ หายห่วง อ่ะ เอาแนวทางนี้ไปใช้กันดูนะครับ ส่วนถ้าใครมีงบเท่าไหร่อยากได้แบบไหน คอมเล่นเกม คอมทำงาน คอมเทรดหุ้น คอมตัดต่อ โน้ตบุ๊กทำงาน เทรดหุ้นตัดต่อก็ทักมาได้เลยนะครับ